สวัสดีค่ะ เราเดินทางกันต่อค่ะ ตอนนี้ค่ะ กำลังเดินทางต่อแล้ว ตอนนี้ก็ขึ้นเขาลงเขาอย่างเดียวเนาะพี่น้อง ขึ้นเขาลงเขาอย่างสวยงามค่ะ อากาศวันนี้ดีมากค่ะทุกคน เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวหน้าร้อนค่ะ ไปเที่ยวกับต้อไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ตามต้อไปเรื่อยๆทุกหนทุกแห่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เราไปหาเที่ยวกันค่ะ ตอนนี้เราสองคนกำลังจอดพักดื่มกาแฟกันอยู่ค่ะทุกคน เราจอดนั่งดื่มกาแฟกันก่อนจักหน่อยเนาะพี่น้อง พักผ่อนยืดเส้นยืดเอ็นการเดินทางจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ จอดแป๊บหนึ่งดื่มกาแฟกันค่ะ นู่นทางข้างหน้าเฮาไปต่ออีกยาวไกลค่ะพี่น้อง Vad sa du?
Nu är vi snart i Malung.
โอ้ หม้อลุงเนาะ ใกล้สิถึงอีกอำเภอหนึ่งแล้วค่ะทุกคน พักดื่มกาแฟแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง Vad heter kommunen?
Malung.
หม้อลุง เราก็มาถึงจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ชื่อหม้อลุงค่ะ จังหวัดนี้จังหวัดหนึ่ง เที่ยวไปเรื่อยๆกับต้อเด้อจ้า พาท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง เที่ยวไปด้วยกันค่ะ จะได้ไม่เบื่อไม่เซ็ง เมืองนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะ เมืองเล็กๆแต่ก็สวยเหมือนกันค่ะ จอดรถพักแป๊บหนึ่งค่ะทุกคน รู้สึกเหนื่อยมาก ปวดหลังมากค่ะ นั่งรถไกลมาก เรามาถึงตรงนี้แล้วค่ะตอนนี้ Vad heter den, älskling?
Det heter fortfarande Siljansfors skogsmuseum.
Siljansfors skog
Skogsmuseum.
Museum.
Museum.
Museum ออกเสียงไม่ถูก ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จอดรถอยู่ตรงนี้นะคะ
Masugn.
เราจอดรถอยู่แถบนี้ค่ะ Här ska ha restaurang.
Ja, den är rakt här nere.
Restaurang.
Restaurang ตรงนี้ก็คือร้านอาหารค่ะทุกคน จุดตรงนี้ นี่ค่ะ ก็อยู่ตรงนี้ตอนนี้ค่ะทุกคน ถ้าลงไปตรงนั้นก็เป็นร้านอาหาร โอ้
Café.
กาแฟเออ
Smörgås.
โอ้โห Den här som jag säger, vad är det inne? Nummer 3 เบอร์ 3โอ้มองอันมองซื้อพุ่นเพิ่นสิตรงนี้เขาสิเฮ็ดเผาถ่านนะจ๊ะที่รักเออที่รักไปนะที่
Ja. Det är skorstenar där.
จ๋ออ๋อเพิ่นเฮ็ดตรงนี้ค่ะที่เป็นเตียนบีกกะตรงนี้ขึ้นค่ะทุกคน
Ja.
เออก็ฟีนเนาะแฮโอ้สวยค่ะสวย เรามาไกลมากค่ะทุกคนตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางที่เราจะต้องไปเลยนะคุณทุกคนจ๋าก็พาแวะเที่ยวสถานที่ที่เราขับผ่านนะคะ ทุกคนจ๋าก็จอดไปเรื่อยๆเนาะจอดไปเรื่อยๆ
Där uppe
อืม
släppte de i järnmalm,
อืม
träkol
อืม
och kalk. Och så brann det för fullt nere här. Och efter hand som det brinner
เออ
så sjunker järnet ner. Och så får de ut järn och slagg. Slagg, det är skräp alltså.
โอ้นี่ค่ะตรงนี้ สมัยเก่า โอ้นี่ไง De gör så här eller hur?
Ja, jag har inte glasögon på mig, men
Ja, den här.
ja. Här fyllde de i träkol.
อ๋อเอาถ่านใส่ข้างบนนี่ค่ะคุณจะเอาถ่านใส่ข้างบน
Och sen alltså kom det ut smält järn här och så gjorde de
อ๋อเอา อ๋อ
tappjärn kallas det för.
อ๋อเพิ่นสิเฮ็ดแล้วไอ้จุดที่อะไรนะ järn ก็คือเหล็กค่ะพี่น้องไอ้โรงหล่อเฮ็ดเพิ่นหล่อเหล็กน่ะจ้ะพี่น้องเนี่ย ที่สมัยก่อนนี่คือ Länge sedan de har så det ser ut så den
Ja.
Nu det kvar bara den.
Ja, det är bara den här själva masugnen kvar.
เออหรือคือตอนนี้ก็เหลือแต่ไอ้ตรงนี้ค่ะ พวกนี้ก็หายไปหมดแล้วค่ะ ทุกคน คือเป็นเขาหลอมเหล็กค่ะ ตรงหลอมเหล็กค่ะ ตรงนี้ค่ะ ที่นี่ก็ เออไปเขาก็สองคนก็จอดรถพักผ่อนแล้วก็ดูไปเรื่อยๆเนาะค่ะทุกคนหม่องตรงนู้นก็คือเพิ่นเผาถ่านนะคะ ที่ว่าตรงนู้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นที่เผาถ่าน เป็นที่โอ้มีคนตกปลาด้วย De fiskar också. นี่ค่ะ เออสวยงามค่ะ
Träd.
อืมสะพานไม้ค่ะ เออสวยงามมากทุกคนจ๋าป้าดคือสวยแท้ เออเราท่องเที่ยวใน สวีเดนนี่มันก็ สวยคือกันเนาะพี่น้องเนาะไปเรื่อยๆก็หน้าร้อนปีที่แล้วต้อก็คือกันไปแถวโนเวย์ค่ะ ก็ไปเรื่อยๆจังซี่แหละเนาะค่ะสอง สามีต้อก็สิไปเข้าห้องน้ำแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง อู้เพิ่นเฮ็ดไม้เป็นรูปนกก็งามค่ะ จ้ะมาท่องเที่ยวนำต้อเด้อค่ะมื้อนี้ต้อก็สิพาพี่น้องเที่ยวไปเรื่อยๆไป หาดู ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อย่าเบื่อนะคะ พี่น้อง ท่องเที่ยวไปกับต้อค่ะทุกคน มาถึงตรงนี้แล้วก็มาถึงอีกอำเภอหนึ่ง ทำได้สวยมากนกอินทรีจับปลาค่ะ
Gubbe.
<laughs> Vad heter den?
Ja, det vet jag inte. Det kanske ska föreställa Gustav Vasa, jag vet inte.
อือฮึ แกะสลักไม้ ซื้อของกินก่อนจะ เราจะมากินดื่มกาแฟในร้านแป๊บหนึ่งก่อนนะคะพี่น้อง
Ska det vara kaffe, älskling, eller?
Nej, jag inte. หนังหมีแท้ๆค่ะ มีภาพเก่าๆให้บรรยายนำค่ะ สถานที่ตรงนี้ตรงเขาทำท่าน เห็ดทานเห็ดหยังค่ะ มีภาพเก่าๆของสถานที่ให้ดูด้วย นั่งพักดื่มกาแฟก็พี่น้อง ส่วนต้อก็ กินขนม
Nu är du live, älskling.
ฮะ
Nu är du live.
Jag vet inte.
Alltså jag filmar.
อืม ตัวจิกๆแดน ตอนนี้กำลังพักกินขนมกินข้าว Hur många kilometer för vi kommer från egentligen här?
Runt 280 kilometer eller något sånt.
280, nästan 300.
Nästan 300 kilometer.
Nästan 300.
Ja. Och vi har 300 kilometer kvar drygt.
อื 300 กิโลจากอูระแยงถึงนี่นะจ๊ะ 300 กิโลแล้วที่เขาสองคนเดินทางมาค่ะ ก็พักมามั่งไปมั่ง ก็ประมาณอีก 300 กิโลข้างหน้าที่เราจะไปดูจุดมุ่งหมายปลายทางของเรา แต่วันนี้เรายังไงเราก็ไปบ่ถึงแน่นอนพี่น้อง อีก 300 กิโลไปบ่ถึงค่ะ ต้องรออีกมื้ออื่นค่ะ ต้องนอนค้างคืนหม่องใดหม่องหนึ่งในแถบๆนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ว่าหิว หากินขนมก่อน <laughs> โอเค เออ ตอนนี้ได้อาหารแล้วค่ะ ขนมรังผึ้ง ยำยำ
Har vi semester så har vi semester.
โอเค ปล่อยให้สามีกินข้าวก่อนนะคะพี่น้องเนาะ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพิ่นไปหาอ่านเบิ่งที่เขาเขียนไว้ว่าคำอธิบายในจุดตรงนี้ เพิ่นไปอ่านเบิ่งจ้ะทุกคน ไปอ่านดู ว่าเขาเขียนว่าหยังไว้แน่ สังเกตได้นะคะ ตรงนี้เพิ่นจะเฮ็ดเหล็กไว้จั่งซี้ค่ะ เฮ็ดเหล็กไว้ เหล็กตรงนี้เพิ่นสิดึงไว้บ่ให้หินมันหลุดออกจากกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นโรงหล่อเหล็กค่ะ ตรงนี้ค่ะ เป็นโรงหล่อเหล็กสมัยก่อนค่ะทุกคน คือเหลือแต่ตรงนี้ค่ะ อย่างอื่นสิรอบๆมันก็พังหายไปหมดแล้วเนาะค่ะ เสียดู ปลาน้อยเต็มอยู่จ้ะทุกคนค่ะ ป๊าด คลองน้ำสวยมาก พระเอกของเรากำลังจ้องปลา <laughs> เพิ่นเบิ่งปลา มา ฮะ อือฮึ นี่ก็มาถึงอีกอำเภอหนึ่งเนาะค่ะ คือมีเป็นที่ท่องเที่ยวที่ต้อพาทุกคนพาเที่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ต้อก็พาทุกคนเที่ยวไปเรื่อยๆเนาะค่ะทุกคน ไปถึงที่ไหนก็ที่นั่นเนาะค่ะ ไปเที่ยวนำต้อไปเรื่อยๆตามละจังหวัดจังหวัดเนาะค่ะทุกคนเนาะ นี่ก็อีกจังหวัดหนึ่งที่เฮามาเจอแบบอะไรดีๆ ฟินๆ สวยๆ ให้พี่น้องได้ดูกันค่ะ ค่ะ มื้อนี้ต้อก็พาทุกคนมาถึงเมืองชินยาฟอสแล้วนะคะพี่น้อง ชินยาฟอส ชื่อเมืองเมืองหนึ่งเนาะพี่น้อง กะคลิปนี้ต้อก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ ต้อก็สิพาพี่น้องไปท่องเที่ยวหาดูสถานที่เก่าแก่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ จะเป็นเส้นทางที่เราเดินออกท่องเที่ยวหน้าร้อนค่ะทุกคน เป็นเส้นทางที่เราพาพวกที่พาคุณท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ไปเที่ยวกับต้อเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวไปเจอเมืองข้างหน้าสวยๆงามๆ ต้อจะเอาให้ทุกคนดูอีกครั้งค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ